เราขอไปแว้นก่อนนะ เราได้กุญแจรถมัสแตงของ รถถังจิมไปซิ่งรถคันนี้ เอ้ยมีไฟมีไฟ ว้าวโอเค นี่เราจะปล้นรถบางถังนะคะไปขับซิ่งกันดีกว่าทุกคนว่า มันจะสนุกแค่ไหนมัสแตงเนี่ยรถในฝันหนูเลยเนี่ย แต่ว่ารอหนูอีกแค่สามปีเดี๋ยวจะขับให้ดูผลนะคะ จะได้ปลอดภัยค่ะทุกคน โอ้ยโคตรตึง โอ้ย โอ้ยเหมือนจะบินเลยอ่ะ โอเคเดี๋ยวเราจะเอา ลองเบิ้ลเครื่องให้ทุกคนดูว่าเฮ้ยมันเป็นยังไงอ่ะลอง แล้วขอไปแว้นก่อนนะ ว้าโคตรตึง บอกเลยว่าโคตรสนุก วิน้ำมันหายไปหน่อยนึงแล้วทุกคน จริงๆแล้วก็คือบางถังให้ไปล้างรถ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าเราก็เอามาขับเล่นไงโอเคเราจะเอารถบางถังไปล้างรถกันเถอะ